สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันกับรายการเกมเก่าเราไม่ลืมกันอีกครั้งหนึ่งเกมที่มีชื่อว่านินจาสามเท้าแต่ครั้งนี้เป็นเกมภาคที่สองนะเรื่องราวจะต่อจากภาคแรกไงเราไปติดตามกันเลยดีกว่า นินจาตัวน้อยเริ่มต้นการเดินทางเมื่อสามปีก่อนจนกลายเป็นฮีโร่ที่ประชาชนรักแต่ศัตรูก็เริ่มตามล่าเขาเช่นกันด้วยการฝึกจากอาจารย์เยม เขาแข็งแกร่งขึ้นจนเป็นภัยต่อเจ้าแห่งความมืดที่รวบรวมกองทัพปีศาจขึ้นมาล่าสุดเขาได้ข่าวว่าดินแดนทางใต้ถูกยึดและเจ้าหญิงถูกจับตัวไป นินจาน้อยจึงต้องออกเดินทางครั้งใหม่เพื่อกอบกู้เจ้าหญิงและปกป้องแผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นเรื่องเล่าจากภาคแรกนั่นเองนะฮะ มาเริ่มต้นที่ chapter หนึ่งกันเลยดีกว่า เรากำลังนอนอย่างสบายอกสบายใจ ได้ยินเสียงอะไรเจียวจ้าวอยู่ข้างล่างเนี่ย เฮ้ยนี่มันพวกคนชั่วมารังแกชาวบ้านอย่างนั้นหรอโอ้โห ฟันฟัน เราจะเป็นนินจากวนท่าเดียวได้อีกครั้งไหม อืมใช้ท่าเดิมครับลุยอย่างง่ายดาย โอ้โหแมลงวันตอมเต็มเลย ขอบคุณมากๆครับโอ้โหเรื่องแค่นี้มันจิ๊บจอยจิ๊บจอยไม่เป็นไร เจ้าหญิงอยู่ทางตอนใต้ของตึกนะ chapter ที่สอง เดินเข้าป่าฮะมีเสียงกบเสียงจิ้งหรีดจักจั่นเต็มไปหมด อะไรเนี่ยพุ่มไม้ อืม นินจาเห็ดเหรอพวกหัวเห็ด หัวเห็ดโอ้มันป้องกันตัวได้ด้วย แต่ก็ไม่คณามือครับ เรา ใช้กระบวนท่าเดียว อุ๊ยอันนี้น่าจะเป็นบอส บอสของบอสเจ้าเห็ด โอเคอันนี้เขาจะกลับไปหาคุณพ่อแล้ว chapter ที่สาม เจอนินจาหัวเห็ดอีกแล้ว เจ้าพวกนี้ ก็ไม่เข้ามาด้วยนะอืมต้องให้เราเข้าไปฆ่า ปึ๊บ อันนี้มันนินจาอะไรนินจานุอุ้ย มันฟันเราด้วย ลวงไป อันนี้สองตัว เราใช้อยู่ท่าเดียวครับผมอืมโอ้โดนสวน เรียบร้อยมีถ้วยอะไรข้างบนด้วยนะ ปึ๊บ ได้ดวงทองคำมาหนึ่ง โอ้กระโดดลงมาฟันแล้ว ลงท่อ มันมีอะไรในท่อวะเนี่ย ครับแต่ที่สี่อย่างรวดเร็ว ครับโผล่ โอ้ใต้ดินหนอให้มันหนอนท่อน้ำเสียปะเนี่ย โอ้เสียงดังมากเพลงประกอบอารมณ์เหมือนแบบวัดเส้าหลินน่ะ มีดวงทองคำ วิตัวอะไรวะเนี่ยมันเป็นหมาเลย บูลด็อกหรอ เดี๋ยวนะ มันจะทะลุมิติไปไหนวะเนี่ย เออ เอา อย่างวะเนี่ย ตามยา โอเค ปึ๊บ อุ้ย โอ้ อุ้ย มันพ่นไฟ โอ้ โหดเกิน ยักษ์ ไอ้เจ้ายักษ์ ยักษ์เฝ้าประตู ตาแดง อืม บวนท่าเดียว เฮ้ย อู้ อู้ อืม เอา สลบเฉย ไอ้ตัวนี้มันพ่นไฟได้ทุกคน เจอยักษ์ตาแดงแล้ว เฝ้าประตูฮะตัวนี้ โอ้โห โดนสวนกลับมา เกือบครึ่งหลอด ตีอย่างแรง นี่ก็ ปืนไฟ โอ้โห อย่างแรง โอ้โห มันอยู่กันเยอะเลยตรงนี้ ทั้งนินจา ทั้งหนุมาน ทั้งหนอน เจอพระ ทีเดียวตุย ตีกล่องก่อน เปิดประตูเข้าไปฮะ เจอใครเอ่ย เจอเจ้าหญิงของเรานั่นเอง และแล้วเจ้าหญิงของเราก็ได้ถูกช่วยอย่างปลอดภัย และรอดพ้นจากเหล่าร้าย เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ